การจับที่มี3แบบ แบบนี้คือเบสบอล เบสบอลลองดูก่อนลองดูก่อนยังไม่ต้องจับเดี๋ยวที่ต้องสอนทีหลังเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
ยกขึ้นไปยกขึ้นไป ระวังโดนเพื่อน
อันนี้ดูก่อนอันนี้ยังไม่ต้องจับก็ได้เดี๋ยวลองดูอาก่อนลองดูอาเบสบอล นี่นะเบสบอลเดี๋ยวจับที่ถูกเดี๋ยวเราจะบอกวิธีการที่ถูกวิธี อันนี้เบสบอล อันนี้ interlock อันนี้ overlap overlap คือการเอานิ้ว แล้วแต่คนถนัดแต่คนจะไม่นิยมแบบนี้แบบนี้จะเหมาะกับ พวกที่ตี แรงๆไกลๆแล้วก็เด็กน้อยเพราะเด็กน้อยจะจับอย่างเงี้ยมาบอกเขาอะไรอย่างเงี้ย7-8 ขวบเงี้ยยาก ควรจะแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปที่ปกติแล้วเริ่มเป็นน้องๆพอจะรู้เรื่องแล้วก็ interlock ตอยว่าน่าจะเหมาะกว่าอ่ะคราวนี้วิธีการจับนะครับ วิธีการจับ เอา มือเนี่ยมือข้างซ้ายแล้วถนัดด้านนี้กันเนาะเหมือนกันเนาะด้านขวาเหมือนกันเนาะโอเค อยู่ประมาณ นี้ ข้างซ้ายโอเคครับลูก ให้พลิกเหมือนคว่ำเกือบคว่ำ ไม่คว่ำไม่คว่ำ นิดนึง โอเคลูก โอเคสวยมากอ่ะคราวนี้ คว่ำไปแล้ว นิ้วนี้ เสียบเข้าไป I love you ล็อกเข้าไปเลย ล็อกเข้ามาล็อกเข้ามา
นิ้วก้อยเสียบเข้าไปในนิ้วชี้
โอเค นิ้วก้อยลูกนิ้วก้อยนิ้วก้อยอย่างนี้นะ
แม่เดี๋ยวถอดถุงมือ
ไม่ต้องถอดใส่ไว้เลย
ถูกใส่แล้วดีแล้ว
ดีแล้ว
อุ้ยถุงมือคุณแม่ไปไหนล่ะ
แม่ทำหายอะค่ะ
ไว้ดูกันทำอะไร โอเคครับ อันนี้แยกนิ้วออกมาโอเคสวยมากให้นิ้วชี้เนี่ยงอแยกล็อกไว้แต่อย่าติดกันนะล็อกไว้ โอเคประมาณนี้ สวยมากลูก โอเค อ่ะเอาแค่นี้ก่อนวิธีการจับกริปลูกหมี ลูกหมีลูกหมี อย่าแยกออกมาแยกอย่างถูก ประมาณนี้ โอเค โอเคอ่ะโอเคนี่คุยกันกับกิฟ แบบนี้ก่อน โอเคเรียบร้อยกับกิฟพอได้ไหมพอได้ไหมลูกได้นะได้นะอ่ะคราวนี้เราไปเริ่มต้นใหม่ เราฝั่งนี้แล้ว
บอกหนูก่อนไป
ไม่เอามือออก
ไม่ต้องออกแล้วนะ
ไม่ต้องเอาออกแล้วนะจับแล้ว
เด็กๆตั้งใจเรียนนะลูก
คราวนี้ ไม้วางลง ไม้วางคราวนี้เราจะเริ่มที่จับกริปเสร็จแล้วตอนนี้เป็นสิ่งแล้ว วาง
ระวังนะลูก
ก่อนหรือยัง น้องกู้เลยไหมน้องกู้เลยเดี๋ยวแป๊บนึง